น้ำท่วม ตาแดง สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีระเทพตันตยาคม ช่วงนี้ฝนตกหนักแทบทุกวัน น้ำก็ท่วมขัง เพื่อนๆต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เพราะการที่มีน้ำท่วมขังนั้น น้ำมักจะไม่สะอาดและมีเชื้อโรคปนเปื้อน ถ้าน้ำกระเด็นเข้าตา เราอาจจะติดเชื้อเป็นตาแดงได้นะครับ การป้องกันเบื้องต้น ถ้าเราจำเป็นต้องออกไปข้างนอกในช่วงที่มีฝนตก หรือบริเวณที่มีน้ำท่วมขัง เราอาจจะใส่แว่นกันลมนะครับ ซึ่งป้องกันรอบดวงตาไม่ให้น้ำกระเด็นเข้าตาได้ง่ายนัก แต่ถ้าบังเอิญมีน้ำสกปรกกระเด็นโดนดวงตา สิ่งที่เราต้องรีบทำอันดับแรกก็คือใช้น้ำสะอาดล้างตาโดยด่วนนะครับ โดยใช้น้ำดื่มสะอาด หรือน้ำเกลือ normal saline ล้างรอบๆดวงตาเยอะๆ อาจจะใช้มือถูเบาๆ เพื่อกำจัดสิ่งสกปรกที่ตกค้างด้วยนะครับ แต่ไม่ควรใช้น้ำยาล้างตาที่ไม่ได้มาตรฐาน เพราะอาจจะมีสารระคายเคืองทำให้ดวงตาเราแย่ลงได้นะครับ และควรใช้น้ำสะอาดล้างตาถี่ๆหน่อยในช่วงแรก อาจจะทุก ห้าถึงสิบ นาที เพื่อกำจัดเชื้อโรคที่ตกค้าง จนกว่าเราจะสบายตาขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเพื่อนๆยังรู้สึกเคืองตา ตาแดงมากขึ้น มีน้ำตาไหล หรือมีขี้ตามากขึ้น นั่นอาจบ่งบอกว่าเป็นโรคตาแดงแล้วนะครับ ซึ่งตาแดงชนิดนี้มักจะติดต่อกันได้ง่ายในครอบครัวเลยทีเดียว ซึ่งควรมาพบจักษุแพทย์เพื่อรับการรักษาที่ถูกต้องต่อไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ให้เพื่อนๆปลอดภัยจากโรคตาแดงในช่วงที่ฝนตกหนักและน้ำท่วมในช่วงนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ